ตอนที่ เก้าสิบเก้า พ่อเสินพูดว่า เย่หลันเรื่องของเปยหัวคุณอย่าเพิ่งกังวลเลย โลกนี้จะยังคงเป็นแบบนี้ตลอดไปได้เหรอ แม่เสินพูดว่า เชื่อว่าจะทำอะไรได้ เราอยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้วนะ คุณว่าชีวิตคนเราจะมีกี่สิบห้าปี เปยหัวและเปยจิน ตอนเนี้ยควรจะนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนมหาลัย แต่ตอนนี้ล่ะ พวกเขาเรียนจบแค่ประถม ร่างกายยังพัฒนาไม่เต็มที่ ก็ต้องไปทำงานหนักขนาดนั้น ฉันไม่ได้บอกว่าการทำงานเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พวกเขายังเด็กขนาดนั้น มันไม่ยุติธรรมกับพวกเขาเลย ฉันไม่อยากให้ลูกของฉันต้องทุกข์ทุกข์ทรมานแบบนี้อีก พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาไม่ควรได้รับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมแบบนี้ พ่อเสินรอจนแม่เสินพูดจบ อารมณ์สงบลงแล้วจึงพูดว่า เย่หลัน สถานการณ์ตอนเนี้ยก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกราชวงศ์ที่ก่อตั้งขึ้นมาก็จะมีช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย แต่คุณต้องมีความเชื่อมั่นในประเทศใหม่นี้ สถานการณ์แบบเนี้ยจะไม่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ สังคมจะต้องก้าวหน้าไปข้างหน้า สิ่งที่ขัดขวางความก้าวหน้าของสังคมจะไม่ดำเนินต่อไปแบบนี้แน่นอน แม่เสินเอามือปิดหน้าแล้วพูดว่า เสินซื่อ ลูกๆของเราโตแล้วนะ ถึงเวลาที่จะสร้างครอบครัวแล้ว ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องหาภรรยาหรือสามีที่มีความแตกต่างกันมากเกินไป เพราะเหตุผลต่างๆนานา แบบนั้นชีวิตในอนาคตของพวกเขาจะไม่มีความสุขอีกเลย พ่อเสินรีบพูดว่า เย่หลัน คุณอย่าคิดมากเลย ที่บ้านเรายังมีพ่อแม่และน้องสาวของเรา พวกเขาจะต้องช่วยเปยหัวหาภรรยาที่เหมาะสมแน่นอน แม่เสินยังคงไปสอนหนังสือทุกวัน กลับบ้านมาทำงานบ้าน ดูแลลูกๆหลายคนในบ้าน ไม่ได้หยุดพักเพราะตั้งครรภ์ เรื่องแต่งงานของเปยหัวกลายเป็นเรื่องที่แม่เสินกังวลใจ เปยอินที่นอนกับแม่เสินรู้ว่าคุณภาพการนอนของแม่ไม่ค่อยดีนัก จำนวนครั้งที่ถอนหายใจก่อนนอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบเนี้ยไม่ได้เป็นผลดีต่อเด็กในท้อง เปยอินรู้สึกว่าแม่ของเธอต้องการใครสักคนที่มาช่วยปลอบใจ เปยอินพูดกับคุณย่าด้วยความเป็นห่วงว่า คุณย่าคะ แม่ของหนูถอนหายใจบ่อย ตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ คุณย่าพูดว่า แม่ของหนูคิดมากไปเองนั่นแหละ เปยอินเอ้ย หนูเป็นเด็กฉลาดจริงๆนะ ไม่เป็นไรหรอก คุณย่าจะช่วยปลอบใจแม่ของหนูเอง ตอนกลางคืนคุณย่าก็มาที่ห้องปีกตะวันออกพร้อมกับพ่อและแม่เสินเพื่อคุยเรื่องการแต่งงานของเปยฮัว กับแม่เสิน คุณย่าถามแม่เสินเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงคนนั้นจากหมู่บ้านหวัง เจียงเฮ่อหวางที่ครูหวังพูดถึง พอคุณย่าได้ยินก็โกรธจนหน้าแดงก่ำพูดว่า แม่ของเปยฮัวเอ้ย ทำไมไม่บอกเรื่องเนี้ยเร็วกว่านี้ล่ะ ถ้าบอกฉัน ฉันจะไปโรงเรียน ถมน้ำลายใส่หน้าไอ้แซ่หวังนั้นก่อนเลย มันเป็นอะไรกันนักหนานะ พ่อเสินพูดว่าแม่ครับ อย่าเพิ่งโกรธเลยครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันครับ คุณย่าหอบหายใจสองสามครั้งแล้วพูดว่า ฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้จากหวังเจียเฮ่อ เธอไม่ค่อยฉลาด เป็นหลานสาวของครูหวังคนนั้น เคยแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่ง คนอื่นรังเกียจที่เธอกินอย่างเดียวไม่ทำงาน ก็เลยส่งเธอกลับมา ครอบครัวของพวกเขาไม่อยากเลี้ยงดูผู้หญิงคนนี้ รังเกียจที่เธอกินเก่ง ก็เลยพยายามหาคู่ให้เธอไปทั่ว แล้วไอ้แซ่หวังนั่นนะ ทำไมไม่คิดบ้างว่าผู้หญิงคนเนี้ยโตกว่าเปยฮัวตั้งหลายปี เปยฮัวของเราถึงแม้จะต้องเป็นโสดก็ไม่ควรแต่งงานด้วยกันกับเธอหรอก แม่เสินพูดว่า ฉันเห็นว่าครูหวังเป็นคนดีมากเลยนะคะ คุณย่าพูดว่า แม่ของเปยฮัวเอ้ย ถึงแม้คุณจะอยู่ที่นี่มานานขนาดนี้ แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่คุณไม่รู้ หมู่บ้านหวัง ของเจียเฮ่อหวังเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีแซ่นี้แซ่เดียว คนในหมู่บ้านเนี้ยรวมกลุ่มกันได้ดีที่สุด บางครั้งคิดจะไปสอบถามเรื่องราวในหมู่บ้านพวกเขา ญาติที่ไม่สนิทกันจริงๆ ก็ไม่บอกความจริงกับคุณหรอก แต่ครูแซ่หวังคนนี้ฉลาดหลักแหลม รู้ว่าครอบครัวเรามีฐานะไม่ดี ลูกคนโตแล้วอยากหาภรรยา ถ้าแต่งงานกับลูกสาวของเขามา เราก็คงไม่กล้าปฏิเสธ นัก แล้วก็ปฏิบัติกับเธอไม่ดี ถึงแม้จะไม่ต้องการ แต่ด้วยนิสัยการกระทำของครอบครัวเรา ก็คงไม่ทำเรื่องส่งคนกลับไปหรอก เป็นคนใจดำจริงๆ ทำไมไม่คิดบ้าง ถึงแม้ลูกๆของเราจะอายุยี่สิบกว่าแล้ว แต่ถ้ามีความสามารถ ก็มีคนที่อยากแต่งงานด้วย แล้วลูกเรา ก็เป็นคนหน้าตาดี ถึงแม้จะยังหาภรรยาไม่ได้ชั่วคราว ก็จะหาไม่ได้ตลอดไปเลยเหรอ พ่อเฉินพูดว่า เยหลันเอ้ย คุณอย่าเพิ่งกังวลเลย การคิดมากแบบเนี้ยไม่ดีต่อคุณและเด็กในท้องหรอก แม่เฉินพูดว่า ก็เพราะเห็นว่าคนในหมู่บ้านที่อายุเท่ากับเปยหัว ต่างก็มีคู่กันหมดแล้ว มีแต่เปยหัวของเราที่ยังไม่มี ฉันก็เลยกังวลใจมาก คุณย่าพูดว่า ไม่ต้องกังวลหรอก เปยหัวของเราไม่ใช่คนที่จะต้องเป็นโสดหรอก ตอนเนี้ยคุณดูแลตัวเองให้ดี ดูแลเด็กในท้องคนนั้นก็พอแล้ว เมื่อได้รับการปลอบใจจากคนในครอบครัว อารมณ์ของแม่เซินก็ดีขึ้นมาก เปยอิงก็พลอยดีใจไปด้วย อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็จะผ่านพ้นไปแล้ว อดทนอีกไม่กี่ปีก็จะถึงวันดีๆแล้ว พี่ชายของเธอเก่งขนาดนี้ ถึงแม้จะต้องโสดก็จะเป็นโสดไปอีกแค่ไม่กี่ปีเอง และดูเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว ชาวบ้านต่างก็ยุ่งอยู่กับการเก็บเกี่ยวพืชผลในไร่นา โรงเรียนก็หยุดพักช่วงเก็บเกี่ยวตามปกติ เด็กเล็กเด็กโตต่างก็ไปช่วยงานในไร่นา เพราะให้ความสนใจหลี่เหมยมากขึ้น ทำให้กลุ่มปัญญาชนหนุ่มสาวเหล่านั้นอยู่ในความสนใจของเปยอินโดยธรรมชาติ ชาวบ้านต่างพูดกันว่าหวังซื่อเอินและเจิ้งถงหุยกำลังดำเนินการเรื่องเอกสารเพื่อเตรียมกลับเมือง แต่ผ่านมานานขนาดนี้เอกสารของทั้งสองคนก็ยังไม่เรียบร้อย แต่ในกลุ่มปัญญาชนหนุ่มสาวกลับมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นเกิดขึ้น นั่นคือโจหนานมีกำลังจะไปเป็นทหาร โจหนานมีมาอยู่ที่หมู่บ้านเซินได้สองปีแล้ว ไม่ค่อยได้ติดต่อกับชาวบ้านมากนัก เป็นผู้หญิงที่เงียบสงบมาก ได้ยินมาว่าฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก แต่ครั้งเนี้ยกลับเป็นคนที่ทางเบื้องบนต้องการโดยตรง ตั้งแต่ระดับเขตไปจนถึงระดับคอมมูน ก็เปิดไฟเขียวให้หมด ทำให้คนรอว่าอีกไม่กี่วันเมื่อทหารมารับก็สามารถไปได้เลย เด็กชนบทไปเป็นทหารไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้หญิงไปเป็นทหารยิ่งยากเข้าไปใหญ่ โจมานีที่เงียบสงบไปเป็นทหารทำให้ทุกคนคาดไม่ถึง ดังนั้นเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง ทุกคนจึงไปถามคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังนี้ แม้ว่าซีเซียนนานจะไม่ได้มาจากเขตเดียวกันกับโจม่านหนี แต่เขาก็เป็นคนที่รู้เรื่องราวทั้งหมด ในครั้งหนึ่งที่มาทานอาหารที่บ้านเสิน ซีเซียนนั้นได้พูดคุยกับเปยฮัวและคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ พ่อของโจม่านหนีเป็นนายทุนใหญ่ในมณฑลเอส ก่อนการปลดปล่อย หลังจากการปลดปล่อยก็มอบทรัพย์สินของครอบครัวให้รัฐบาล ต่อมาเมื่อมีการเคลื่อนไหวทางการเมือง เขาก็ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ติดตามแนวทางทุนนิยม ลูกๆหลายคนในครอบครัวก็กลายเป็นพวกชนชั้นต่ำ พ่อของโจเป็นคนที่มีกลยุทธ์มาก ก่อนการปลดปล่อยได้ช่วยงานใต้ดินมามากมาย ไม่ว่าจะออกเงินหรือออกแรง ทุกครั้งก็จะให้คนทิ้งกระดาษไว้ ในสายตาของพ่อโจ นี่คือไพ่ตายที่จะช่วยชีวิตในอนาคต ลูกๆหลายคนในครอบครัวไม่สามารถเรียนต่อได้เพราะปัญหาเรื่องฐานะทางสังคม ลูกสาวคนเล็กที่รักที่สุด โจมานีมาอยู่ที่หมู่บ้านเซิน แม้ว่าหมู่บ้านเซินจะเป็นจุดรวมปัญญาชนหนุ่มสาวที่มีสภาพที่ดีที่สุด แต่พ่อโจก็ไม่อยากให้ลูกสาวของเขาไปอยู่ชนบท โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปักหลักอยู่ในชนบท พ่อของโจค้นหาเอกสารเก่าๆเหล่านั้น ตั้งแต่โจมานีลงชนบท ก็เริ่มเขียนจดหมายถึงผู้บังคับบัญชามาโดยตลอด หลายปีไม่เคยหยุดพัก นี่จึงเป็นที่มาของการที่โจมานีได้เข้าร่วมกองทัพ เปยอินพูดด้วยความปรารถนาว่า ไปเป็นทหารเหรอ ถ้าฉันได้เป็นทหารบ้างก็คงจะดี เปยฮัวมองน้องชายของเขา นี่เป็นเพียงความปรารถนาของน้องชายเท่านั้น เพราะสถานะของพ่อที่เป็นฝ่ายขวา ลูกๆหลายคนในครอบครัวจึงเรียนจบแค่ประถม แล้วก็กลับบ้านมาทำงานในหน่วยผลิต เท่าที่ดูตอนเนี้ย การทำงานกับหน่วยผลิตเป็นทางเดียวที่ลูกๆหลายคนในครอบครัวจะได้ไป ซีเซียนนานก็เข้าใจดี เพราะปัญหาเรื่องฐานะทางสังคม ลูกๆของบ้านเซินไม่สามารถเรียนต่อหรือเข้าร่วมกองทัพได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นปลอบใจพวกเขาอย่างไร จึงเงียบไปชั่วขณะ เปยอินที่นั่งอยู่ข้างๆ เห็นพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองอารมณ์ไม่ดี จึงพูดกับเปยจือที่นั่งอยู่ข้างๆว่า พี่ชายคนที่สาม ครั้งที่แล้วพ่อสอนให้เราท่องบทกวีโบราณ พี่จำได้ไหม เปยเทียนพูดว่าเธอพูดถึงบท ซุนฟางอู่ชวนมู่จง ฟู่เย่จีอู้ปานจื้อจือเจียน เจียงเก้อจี้อู้หยูเยียนจือกง กวนอี้อู้จื้ออู้ซื่อ ซุนซูอ้าวจี้อู้ไห ไปหลี่ชิวชี่อู้ซื่อ กูเทียนเจี้ยนเจี้ยนต้า เหวินอู่ซื่อเหอเหย่ เปียนเซียนคูสีชินจือ เหลาสีจิ้งกู เอ๋อสีทิ้นฝู คงฝานสี ฉิงฟู่หลาน ซีชวนเหมย ชั่วอี้ตงจิน เหวินจิ้ง เจิงอี้ฉินช่วยปูเหมิง ในเมิ่งจื้อเก้าจื้อเสียนของเมิ่งจื้อใช่ไหม เปยอินพูดว่าใช่ค่ะ พ่อบอกว่าเมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตยากลำบากก็ให้อ่านบ่อยๆค่ะ เปยเทียนพูดว่าใช่ ตอนที่ฉันท่องได้แล้ว ถ้าเธอท่องไม่ได้ พี่ชายคนที่สามจะสอนเธออย่างดี เปยอินพูดว่าดีเลยค่ะ พอเราท่องได้หมดแล้วก็ไปท่องให้พ่อฟังกัน เสียงที่ไพเราะและชัดเจนทำให้เปยฮัวและเปยจือรู้สึกสะเทือนใจมาก ในชีวิตเนี้ยหลายสิ่งที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง แต่เราไม่สามารถถูกสิ่งเหล่านั้นกดดันได้ ตราบใดที่กระดูกสันหลังไม่ถูกกดให้งอ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว โจรม่านนีถูกรถจิ๊บทหารมารับไป ตอนที่เธอจากไป ชาวบ้านจำนวนมากมาส่งเธอ ผู้หญิงที่เงียบสงบคนเนี้ยโค้งคำนับชาวบ้านสามครั้งอย่างนอบน้อมก่อนขึ้นรถ สำหรับปัญญาชนหนุ่มสาวที่อยากกลับเมือง การได้เห็นเพื่อนร่วมงานจากไปทำให้ใจรู้สึกมียากขึ้น เหมือนหวังซื่อและเจิ้งถงฮุ่ย ตั้งแต่วันที่มาถึงก็เฝ้ารอที่จะกลับเมือง ผ่านไปเกือบสามปีแล้วก็ยังไม่ได้รับแจ้งให้กลับเมือง หวังซื่อเขียนจดหมายถึงพ่ออีกหลายฉบับ ในจดหมายตอบกลับ พ่อของเขาย้ำให้หวังซื่อแสดงผลงานให้ดี เขาจะช่วยคิดหาวิธีในเมือง เพื่อให้หวังซื่อกลับเมืองได้แน่นอน พ่อของเจิ้งถงฮุ่ยเป็นผู้อำนวยการงานที่มีอำนาจในเขตของพวกเขา ตั้งแต่เริ่มเคลื่อนไหวก็ตอบสนองต่อคำเรียกร้องของผู้นำระดับสูงอย่างกระตือรือร้นและโดดเด่นมากในการเคลื่อนไหวต่างๆ เดิมทีคิดจะให้ลูกชายของเขาตอบสนองต่อคำเรียกร้องของประธานเหมาไปชนบทเพื่อฝึกฝนอย่างดี เมื่อมีคุณสมบัติเช่นนี้แล้ว เมื่อกลับเมืองก็จะหางานที่ดีได้ ทั้งสองคนยุ่งอยู่ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูใบไม้ร่วง เมื่อเห็นว่าฤดูเก็บเกี่ยวใกล้จะมาถึงอีกแล้ว แต่ที่บ้านยังไม่มีข่าวอะไร โจม่านหนีที่ปกติไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาก็ไปเป็นทหารแล้ว ใจของทั้งสองคนก็ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว หลังจากทนทุกข์ทรมานอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็ได้รับแจ้งจากสำนักปัญญาชนหนุ่มสาวของอำเภอ ให้ทั้งสองคนเตรียมตัวกลับเมือง เจิ้งถงฮุยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดก็ได้จากที่นี่ไปแล้ว มองดูเพื่อนร่วมงานหลายคนที่ยังต้องทำงานในไร่นา โดยเฉพาะหลี่เหมย ความรู้สึกโล่งในใจก็อดกลั้นไว้ไม่อยู่ หลี่เหมยเป็นคนเงียบขรึม แต่ทำงานไม่ขี้เกียจ โจม่านหนีเป็นคนเงียบสงบ งานบางอย่างทำไม่ได้หลี่เหมยก็จะยื่นมือเข้าช่วย เมื่อเวลาผ่านไป โจม่านหนีก็เริ่มมีความรู้สึกดีๆกับหลี่เหมย หนุ่มสาวทั้งสองคนมีการสื่อสารทางจิตใจมากขึ้น เพราะความทุกข์ในใจ และค่อยๆเกิดความเข้าใจตรงกันในทางความคิด จบตอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ